ครับผมสวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับต่อจาก Toyota Tiger นะครับ ก็ Vios นะครับ Vios 07 ถึง 2013 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไปทำแอร์มานะครับ หมดประมาณ 2,500 นะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ได้แค่ 2 วันนะครับ แอร์ก็ไม่เย็น 2,500 นะครับ ลูกค้าก็ได้นำรถคันนี้มาให้ช่างเพชรตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับ กับ Vios 07 ถึง 2013 คันนี้ครับ ที่ลูกค้าทำมาแล้วครับหมด 2,500 แต่ใช้ได้ 2 วันนะครับ แล้วก็ไม่เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม Toyota Vios นะครับ Vios 07 ถึง 2013 นะครับ มาด้วยอาการน้ำยาไม่มีเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าได้ไปเติมสารทำความเย็นแล้วก็ใส่ไส้กรองฟิลเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆหมดไป 2,500 นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะไล่ดูนะครับว่าลูกค้าทำอะไรกันมาครับ ซึ่งได้แค่ 2 วันนะครับ Vios คันนี้ Vios 07 ถึง 2013 นะครับ ก็ตอนนี้ช่างเพชรหรืออีวาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่รอดนะครับ น้ำมันเยิ้มเชียวเลยนะครับ นี่กลิ่นที่ออกมาจากช่องลมก็คือกลิ่นน้ำยาแอร์ปนกับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูด้านในนะครับ กับ Toyota Vios นะครับ Toyota Vios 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 การรื้อตู้แอร์นะครับ ก็จะมีรื้อลงล่างนะครับ แต่แบบนั้นกรณีที่รถสะอาดนะครับ ถ้ารถค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะแบบนี้ ช่างเพชรจะรื้อนะครับรื้อมาทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ทิศทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ ก็จะปิดให้นะครับ เพื่อไม่ให้มิกกี้เมาส์หรือ <coughs> แมลงต่างๆนะครับ เข้ามาในห้องโดยสารได้ แล้วก็กลิ่นนะครับกลิ่นควันไฟควันรถต่างๆนะครับ การรื้อแต่ละครั้งนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คลิปนี้ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าทำไมค่าแรงช่าง ถึงสูงนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าทำไม เพราะบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นเคสนี้ ก็ไม่รู้ว่าช่างเพชรทำอะไรให้บ้างนะครับ ช่างเพชรก็ถือโอกาสถ่ายไว้ให้ FC ที่เข้ามาใหม่และ FC เก่านะครับ ดูด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ราคาถอดตู้แอร์ล้าง หรือเปลี่ยนตู้แอร์ทำไมราคารถรุ่นใหม่ๆทำไมราคาสูงนะครับ เพราะว่าการรื้อต้องรื้อออกหมดนะครับ สายไฟ ต้องเสียบกลับเข้าที่เดิม ทุกเส้นนะครับ ไม่ฉะนั้นก็ต้องรื้อหา กันใหม่ครับว่าเส้นไหนไม่เสียบก็ไม่จบนะครับ โอเคครับสำหรับการรื้อก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ก็มาดูอีวานะครับอีวาเราต้องเปลี่ยนนะครับอีวา เป็นอีวาคันนี้เป็นอีวาเทียบนะครับ ช่างเพชรก็จะรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอล้าง พวก องค์ประกอบต่างๆนะครับ พวกโบพวก ชิ้นส่วนที่เคลือบไปด้วยฝุ่นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีวาใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรล้างเสร็จจะให้ดูอีวาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม หลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาด พวกเปียกตู้นะครับ ก็จัดการพวกฝุ่น ที่ ลูกค้าไปทำอะไรมาไม่รู้นะครับ หมดไป2,500ดูจากสภาพที่ช่างเพชรเห็นก็มีแต่ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ที่เปลี่ยนมา อย่างอื่นยังไม่เห็นว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ2,500ใช้ได้2-3วัน อีวารั่ว1,000,000%นะครับ อีวาช่างเพชรจะใส่ให้เป็นของเทียบนะครับ รับประกันให้1 ปีเต็มครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับ ดู ถ้าช่างเพชรบอกว่าของแท้อย่างนี้ลูกค้าก็ ไม่รู้นะครับ แต่ของเทียบก็คือของเทียบนะครับ ช่างเพชรจะ บอกตรงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ของเดนโซนะครับ แต่ช่างเพชรการันตีนะครับ ทดสอบมาแล้วใส่รถตัวเองปีที่4นะครับ เดือนนี้ครบพอดี อีเดือนหน้าครับครบ4 ปีพอดี ด้านในนะครับ ด้านใน ทิศทางมิกกี้เมาส์นะครับ ช่างเพชรจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ด้านใน พวกฝุ่นเป่าให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทิศทางมิกกี้เมาส์นะครับ ทิศทางมิกกี้เมาส์ช่างเพชรทำการ ยิงซิลิโคน ตัดแผ่นเหล็กนะครับ ปิดให้อย่าง สนิทนะครับ แล้วก็ปาก blower จะมาประกบ เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างแน่นหนา ตอนนี้ก็คือมีซิลิโคนกัน กลิ่นเข้าด้วยนะครับ ซิลิโคนแห้งก็แน่นไปเลยนะครับ แล้วก็มีปาก blower มาประกบดันอัดเข้าไปอีก ไม่มีทางที่จะหลุดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ประกอบนะครับ เดี๋ยวนำอีวาพวกชิ้นส่วนต่างๆกลับเข้าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเรามาทดสอบเติมสารทำความเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเย็นกันครับ ว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำไหมครับกับToyota Vios 07ถึง2013 คันนี้ครับผม Toyota Vios นะครับ Toyota Vios หลังจากเติมสารทำความเย็นเสร็จนะครับ ตอนนี้แรงดันฝั่งโดอยู่ที่ 15 psi นะครับ ฝั่งไฮอยู่ที่ 210 psi นะครับ โดยประมาณถือว่า กำลังคอมเพรสเซอร์ปกตินะครับ พัดลมคอนเดนเซอร์ทำงานนะครับ พัดลมคอนเดนเซอร์ทำงานดีนะครับ ข้อต่อภายนอกนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็ค ทั้งระบบนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ยกเว้น evaporator นะครับ ลูกค้าไปทำมาหมด 2,500 ใช้ได้ 2 วัน 3 วันอย่างนี้ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็ช่างเพชรไม่เห็นเปลี่ยนอะไรนะครับ ที่เห็นเปลี่ยนก็คือมีแค่ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ด้านใน โอเคครับ ด้านนอกถือว่า แรงดันปกตินะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในกันครับ กับ Vios คันนี้ครับ หลังจากเปลี่ยน EVA เสร็จ ความเย็นจะ ได้ประมาณไหน เดี๋ยวช่างเพชรพาไปทดสอบครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็มาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมาที่ 86,072 กิโลเมตรนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับ เพราะว่ารถ ก็น่าจะ 10 ปีแล้วนะครับ ประมาณไม่ 10 ก็ 9 ปีนะครับ รถรุ่นนี้ถ้าช่างเพชรจำไม่ผิดนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้ตอนนี้นะครับ <coughs> อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ 7.8 เอ้ยนะอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับเมื่อกี้ต่ำสุดอยู่ที่ 7.8 นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ตัดการทำงานเรียบร้อย ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับว่าจะลงได้เท่าไหร่นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะลงได้เท่าไหร่นะครับ 7.9 นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 7.7 นะครับ 7.7 องศา อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ประมาณ 20 21 องศานะครับ 20 21 องศานะครับ ก็โดยรวมถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ เพราะว่าช่างเพชรเพิ่งทดสอบได้ไม่นานนะครับ ด้านในอุณหภูมิยังไม่คงที่นะครับ ก็พามา test ว่าคอยล์เทียบช่างเพชร เย็นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ช่างเพชรบอกเลยว่าเทียบเท่าของแท้ได้นะครับ ความเย็นไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าการใช้งาน ถ้าเป็นของแท้จะได้ 7-8 ปีนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ ถ้าโชคร้ายก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับ ของเทียบอย่างน้อยๆได้ 3 ปีนะครับ อย่างไม่ได้นะครับ มีการรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ ความเย็นเทียบเท่ากันได้นะครับ คือต่ำกว่า 10 ลงมาถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7.7 7.8 นะครับ ในการตัดต่อในการทำความเย็นต่ำสุดนะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 21.1 องศานะครับ ก็ จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิยังไม่อยู่ตัวนะครับ ความเย็นถือว่ากลับมาเย็นฉ่ำนะครับ ตอนแรกลูกค้าไปทำจากร้านไหนมาช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับ คือลูกค้าบอกว่าหมดไป 2,000 กว่าบาทนะครับ มีการเติมน้ำยาแล้วก็ เปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ที่เห็นเปลี่ยนมีแค่เปลี่ยนไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ตามถ้าร้านช่างเพชรเติมน้ำยาเพิ่มเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ฟิลเตอร์ไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึง 2,000 อยู่แล้วครับ พันหลักพันยังไม่ถึงเลยนะครับ แต่ทำมา 2,000 ช่างเพชรไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ช่างเพชรมองเห็นแค่ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ช่างเพชรไม่รู้กับลูกค้านะครับ ว่าทำร้านไหนมาแถวนี้แหละครับ ลูกค้าบอกว่าแถวนี้แหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ช่างเพชรแก้ไขให้วันนี้จบแน่นอนครับ รับประกันงาน 1 ปี คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับผม โอเคสำหรับงานวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ Vios คันนี้ แล้วก็มีการรับประกันงานให้ 1 ปี ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปเกี่ยวกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่างเพชรกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ